อีหยัง เอาเขามา เอาเสี่ยงไว้ ไปต้องเขามาเล่นไป เออ ล้างออก ทำไมมันสกปรก
ก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นอยู่แล้ว
ฮะ อันไหน
ไม่รู้ มันเป็นอยู่แล้ว
อันไหน คือบ่ออกคน บอกนะ
ไม่ออก
บ่ เอาอันอื่นเลยนะ ตั้งจาน มันมีจักใบ ใบเดียว เออ ลวกออก ล้างออก
ได้ยัง เสร็จ
เอาไว้ น่า นู่นนู่นนู่น อันตะเกียบคีบๆ อ่ะ อย่าลืมมันมาล้าง เออ ล้างออก เออ อยาก
ที่ค้าล้างจาน
ฮะ เออ ล้างไป
ที่ค้าล้างแต่ว่าจานใกล้หมดเลย
ใกล้หมดแล้ว ก็หนูเก่งไง หนูทำได้
ไม่เก่งเลยอะ
ก็แล้วปังเย็นเปิดไหมวันเนี้ย
เปิด
สองแก้วนะ
ฮะ
สองแก้วนะ
อะไร
ของค่อยเจ้า ของค่อยด้วย ของค่อยจะให้เงินไปซื้อ
โอเค 20 บาทเนอะ
อ้าว 20 บาทยังไง สองแก้วอะ สองแก้วก็ 40 ไง มันแก้วละ 20 ไม่ใช่ไง เออ นั่นไง มันมีรสอะไรบ้าง
โอ้โห เยอะ
เอาก็งั้นเอานมสดนะ
ได้
มีไหม
มี
เออ เอา
มีทุกอย่างยกเว้นกาแฟโบราณ
ฮะ
มีทุกอย่างยกเว้นกาแฟโบราณ
ล้าง ล้าง รีบล้าง รีบล้าง เดี๋ยวเราไปซื้อ เดี๋ยวค่อยจะถ่ายกินแล้ว
เออ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
นะ ตอนนี้บ่ายโมง
ยังไม่ 5 โมง
ทำไม
ไม่บ่ายถึง 5 โมง
อ๋อ ก็รีบล้าง มันจะได้มีไปซื้อ เอาขึ้นมาล้างเร็ว
ตอนงาน ตอนงานง่ายแล้วต้องทำตอนก่อน
เออ โอ้ ล้างเก่งอ่ะ เคยล้างเหรอ เออ ลูกบอก เออ โอ้ เยี่ยม เยี่ยม เร็ว เร็ว รีบล้าง ฉันจะตักน้ำให้
เทมาเลย
อันนี้ต้องล้างให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยว เอา ขัดออก ขัดออก ของฉันเอานมสดนะ
อืม
ของเจ้าเอา
โกโก้
เอาหวานปกตินะจ๊ะ
อืม เป็นแบบ
มีอะไรบ้างมีไข่มุกไหม
ไม่มี
ทำไมไม่มี
ก็เพราะว่าเป็นร้านปั่นค่ะไม่ใช่ร้านชงนะ
เอาก็ร้านปั่นไงก็ชานมไข่มุกไม่มีไง เอานมสดมีนมสดปั่นไหม
มี
แก้วละเท่าไหร่
แก้วละ20
เอองั้นเอานมสดปั่นให้ฉันเธอก็กินตอนเย็นของเธอไป โอเคไหม
เดี๋ยวไอ้เนี้ย
อืม
ของหนูอ่ะหนูจะไปกินร้านแล้วทีเนี้ย พอหนูจะกลับแล้วก็จะสั่ง
เอามากินนี่ ฉันรอนานไม่ได้ฉันจะเบาหวานขึ้น ฉันต้องกิน
และกิน
ไปซื้อแล้วค่อยมากินอยู่นี่ด้วยกัน ไปล้างออกนะจุ่มด้วยเอาจุ่มน้ำสันไลด้วย สะอาดยังเนี่ย
แล้ว
ไหนดู เออเอาเร็วรีบนะ รูดเออรูดขึ้นเออ เออ เร็วเร็ว ค่อยอยากกินนมสดปั่นเด้อ
ฮะ
ค่อยสิกินนมสดปั่น